ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของการทานนมวัว แล้วก็ทานโยเกิร์ตเนาะ เรื่องของโยเกิร์ตแล้วก็นมวัวก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่าใช้ยี่ห้อไหนแบรนด์อะไรนะครับ การเลือกทานเนาะไปลองหาฟังดูเนาะหมอก็จะให้เลือกนมที่เป็นออร์แกนิกวัวเลี้ยงด้วยหญ้าเพื่อให้มีสัดส่วนกรดไขมันโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกที่ดีเลือกออร์แกนิกเพื่อให้ปลอดพวกฮอร์โมนยาปฏิชีวนะใดๆเนาะนี้ก็มีคำถามเข้ามาเยอะแล้วก็มีเจ้าของแบรนด์นมวัวแบรนด์หนึ่งเนาะส่งนมวัวมาให้หมออันนี้เขาไม่ได้จ้างหมอนะส่งนมวัวบอกว่าเนี่ยนมวัวของเขาอ่ะเป็นนมวัวที่มีคุณภาพมาให้ลองทานดูเป็นนมแบรนด์นี้เนาะอ่าเมสมิลนะครับก็คือพอมีคลิปออกไปเนาะเขาก็เลยส่งนมวัวมาให้ทานไม่ได้จ้างหมอรีวิวนะต้องบอกก่อนหมอไม่ได้สตังค์ใดๆหมอก็เลยลองเอามาทำโยเกิร์ตทานดูจากคลิปโยเกิร์ตเนาะหมอก็มีไปอ่านดูคอมเมนต์ต่างๆก็คือมีคนแนะนำให้หมอเนี่ยทำโดยใช้เตาอบก็ได้ผลดีมากเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราใช้เตาอบอ่ะมันสามารถคุมอุณหภูมิของโยเกิร์ตได้หมอก็ตั้งอุณหภูมิที่ต่ำสุดที่หมอตั้งได้คือห้าสิบเนาะปกติหมอบอกว่าอุณหภูมิที่ตัวจุลินทรีย์เขาชอบคือสี่สิบห้าองศาแต่ของหมอได้ห้าสิบโหทำออกมานี่ก็ไม่รู้ด้วยเพราะนมคุณภาพดีหรือว่าเพราะใช้เตาอบนะครับทำออกมาเนี่ยก็ดีมากนะครับอันนี้ทำมาเนี่ยด้วยนมสองลิตรเนาะอ่านะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูอ่ะ อันนี้ทำมาเนาะเห็นไหมข้างบนนี้เป็นโยเกิร์ตเห็นไหมโยเกิร์ตจะ ไม่รู้ด้วยวิธีการเตาอบหรือว่าด้วยคุณภาพนมของเขาเนาะโยเกิร์ตเซตตัวแข็งมากเซตตัวได้ดีมากเลยนะครับเห็นข้างล่างนี้ไหม ข้างล่างนี้คือเป็นน้ำเวย์ที่หมอบอกว่าหมอจะไม่ทานปกติก็คือจะเทส่วนนี้ทิ้งนะครับแต่รอบนี้ทำมาเนี่ยอันนี้คือใหญ่มากนะคือใช้นมสองลิตรเนาะวันเดียวคือลูกหมอทานแล้วเนี่ยคือปกติเขาจะไม่ทานกันเท่าไหร่หมอเป็นคนทานมากกว่าแต่เนี่ยโอ้โหทุกคนมาขอทานลูกๆบอกเลยว่าอันนี้เป็นโยเกิร์ตที่อร่อยที่สุดเท่าที่ทานมาแล้วก็หมอก็พบว่าการทำโยเกิร์ตรอบนี้อร่อยมากหมอมองว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะนมที่มีคุณภาพด้วยเนาะคือเวลาทำมาเนี่ยหมอมองว่าเซตตัวได้ดีมากเลยไม่รู้เห็นกันไหมเนี่ยเห็นน้ำอยู่ข้างล่างไหมอันนี้คือน้ำเวย์ปกติหมอจะไม่ทานจะทานเฉพาะข้างบนนี้อันนี้คือขนาดเราไม่ได้เหมือนแบบใช้ผ้ากรองเพื่อจะเอาน้ำเวย์ออกนะดูตัว ตัวนี้ นี่เซตตัวเป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่านะครับแล้วก็รสชาติดีเผื่อหลายๆคนอยากจะไปลองซื้อทานดูนะครับรสชาติดีมากอร่อยมากๆเนาะเมสมิลหมอก็ไม่รู้ว่าซื้อยังไงเนาะลอง search กันดูแล้วกันนะครับอันนี้คือมารีวิวให้ว่าอร่อยครับผมแล้วก็เซตตัวได้ดีมากนะครับก็ลองหาทานกันดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ